สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวริศฟาร์มค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะพาทุกคนมาดูแปลงหญ้ากินนีสีม่วงที่เราปลูกไปใน EP ที่ 41 นะคะ ว่าเติบโตแค่ไหนแล้วพอจะตัดได้หรือยังนะคะ ตามเจี๊ยบไปเลยค่ะ
นี่ก็เป็นรถสู้ชีวิตของเรานะคะ เราจะเอาไปขนหญ้าค่ะ
ตั้งแต่เราเริ่มปลูกหญ้ากินนีสีม่วงนะคะ ระยะเวลาก็อยู่ที่ 2 เดือนครึ่ง
แต่หญ้าของเราอาจจะโตช้าเนื่องจากว่าช่วงเดือนแรกที่เราปลูกไปนั้น ฝนมันไม่ค่อยตกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำค่ะ เราใช้น้ำธรรมชาติจากน้ำฝนนะคะ มันก็เลยช้านิดนึงค่ะในการโตของหญ้านะคะหญ้ากินนี่ที่เกิดนะคะ ก็มีทั้งสูงทั้งต่ำค่ะ เกิดไม่เสมอกัน แล้วก็มีหญ้าชนิดอื่นแซมมาด้วยนะคะ เมื่อก่อนมีหญ้าเพกก่อนที่เราจะปลูกมันจะเป็นป่าเพกนะคะ ก็เลยมีหญ้าเพกเกิดแซมเยอะค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาตัดเอาหญ้ากินนี่นะคะ เราก็จะเลือกเอาตรงที่มันต้นสูงก่อนนะคะ อากาศวันนี้แดดร้อนมากเลยดีที่ยังมีต้นไม้ใหญ่พอมีร่มนะคะ ให้เราพัก
ลักษณะใบของหญ้ากินนี่ก็แบบนี้เลยค่ะ ใบใหญ่นะคะ ยาวค่ะ ลำต้นยาว
ตัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการเขี่ยเป็นกองเพื่อที่จะเอาใส่รถสู้ชีวิตของเรานั่นเองค่ะ คนตัดหญ้าของเราก็ชื่อแมนนะคะ ใครที่ดูคลิปเราแรกๆก็จะเห็นนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เลยไม่ได้ทำหญ้ากินนี่ที่เราปลูกวันนั้นก็ปลูกสองฝั่งถนนนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งเหมือนกับมันจะเริ่มเหี่ยว เพราะว่าฝนไม่ได้ตกทิ้งช่วงมาหลายวัน ทำให้หญ้าเหี่ยวค่ะ แล้วก็วันที่เราปลูกหญ้ากินนี่นะคะ เราก็ได้เอาหญ้าลูซี่มาปลูกด้วยค่ะ เมล็ดที่เราเอามาปลูกก็เราทำคลิปไว้ใน EP ที่ 29 นะคะ พอดีเนื้อที่มันเหลือจากการไถหว่านหญ้ากินนี่ค่ะ เราได้เอามาปลูกนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาทุกคนไปชม
นี่ก็เป็นหญ้าลูซี่ที่เราปลูกค่ะ กำลังงามเลยค่ะ เราก็จะตัดไปให้วัวกินด้วยนะคะ หญ้าลูซี่ถ้าปล่อยไว้นานๆ มันจะแก่ ลำต้นมันจะแข็งนะคะ วัวก็จะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ เราต้องเอาขนาดพอดีค่ะ นี่ก็เป็นลูกชายสุดที่รักของเขาค่ะ ชื่อเจ้าเมฆ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมปลูกหญ้าแล้วไม่ปล่อยวัวมากินเลย ตัดไปให้วัวทำไม เพราะว่าถ้าปล่อยวัวมากินวัวก็จะเหยียบย่ำหญ้า ทำให้หญ้าโตช้า แล้วก็เวลาเรารีดนมนะคะ กินอาหารข้นเสร็จแล้วก็จะเอาอาหารหยาบ ก็คือหญ้าค่ะ เอาไปให้วัวกินนะคะ รอเพื่อที่จะให้รีดนมของเขาเสร็จนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีวัวขุนตัวผู้ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เราก็จะเอาให้เขากินด้วยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจปลูกหญ้ากินนี่นะคะ ก็ลองศึกษาวิธีหรืออาจจะทำเหมือนของฟาร์มเราก็ได้ค่ะ
วันนี้เจี๊ยบก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวริศฟาร์มด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ